สวัสดีครับ ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ ตอนเย็นนี้ผมมีเมนูมานำเสนอเลยนะครับ ไปตลาดมาครับ ได้นกกระทานกกระทามาสองตัว เคยไปชิมร้านไหนเนี่ยเขาผัดเผ็ดแบบแห้งๆนะครับ จะไม่จะไม่ใส่พวกพริกไทยนะ จะไม่ใส่มะเขือนะครับ ผัดแบบแห้งๆ ใส่กะเพรากับพริกนี่นะครับ ก็แต่ว่าเป็นผัดเผ็ดนกกระทาสับนะครับ สับจนละเอียดเลย เมนูนี้เพื่อนๆไปทำตามได้ง่ายๆครับ เพราะว่านกกระทามีขายทุกที่นะครับ แล้วก็เครื่องปรุงพวกนี้ก็มีทุกที่เหมือนกันครับ รอติดตามนะครับ เดี๋ยวเอานกกระทาไปสับละเอียดนะครับ แล้วก็เอาพริกแกงไปโขลก พริกแกงก็จะมีพริกกระเทียม หอมแดง ขมิ้น ผมใส่ขมิ้นนะครับ กระชายนิดหน่อย ใบมะกรูด แล้วก็พริกหนุ่ม ใบกะเพราครับ รอติดตามครับ ครับผมนี่ครับ ก็เอาเนื้อไป หั่นเป็นชิ้นๆนะครับ แล้วก็เป็นลาบจนละเอียดเลยนะครับลาบต้องลาบนานๆหน่อยนะครับ ผัดเผ็ดสูตรนี้มันจะผัดแห้งๆครับ ไม่ใส่น้ำมันหอยนะ ไม่ใส่มะเขือ แล้วก็ไม่ใส่พริกไทยเม็ดครับ ผมเคยไปชิมหลายที่แล้วเออมันอร่อยถูกใจผมครับรอรอติดตามนะครับ ครับผมมาถึงวิธีการตำน้ำพริกของผมนะครับ กระเทียมใส่ตะไคร้ไปหน่อยหนึ่ง พริกแห้งครับ สูตรนี้ ผัดเผ็ดแบบแบบแบบแห้งๆนะครับอ่ะครับ ขมิ้นหอมแดงรอใส่นะครับรอตำโขลกจนละเอียดก่อนครับ ครับผมนี่ครับโขลกไปเรื่อยๆนะครับ โขลกไปจนละเอียดนะครับ ผมใส่กะปิไปนิดนึงนะกะปิครับมันจะเพิ่มความเข้มข้นนะครับ ผัดเผ็ดนกสูตรนี้ต้องเอานกไปผัดก่อนนะน้ำพริกพริกอย่าเพิ่งใส่นะครับ ผัดเดี๋ยวรอติดตามครับเดี๋ยวเราต้องรอติดตาม ครับ รอติดตามนะครับ ก็เดี๋ยวใส่ ขมิ้นครับ ใส่ขมิ้นหน่อยนะมันหอม แล้วมันก็จะได้สีสัน โอเคเลยครับ ขมิ้นหอมแดงนะครับ ใส่หอมแดงไม่เยอะนะครับ นี่ครับหนักเครื่องหน่อย ผัดเผ็ดนกกระทาสับครับรอติดตามครับ ครับผมพอละเอียดดีผมก็จะใส่กระชายลงไปหน่อยนึงนะครับ ใส่กระชายลงไปโขลกอีกทีครับกระชายนี่มันเป็นน้ำต้องใส่หลังสุดนะครับเพราะว่า จะไม่ทำให้พริกมันกระเด็นใส่เราครับนี่ครับรอติดตามครับนี่ก็เป็นอันเสร็จพิธีของน้ำพริกนะครับเดี๋ยวก็รอเอาผักไปหั่นก็เอานกลงไปผัดได้เลยครับรอติดตามครับ หอมหอมครับ เติมน้ำมันพืชลงไปครับ มันต้องใส่น้ำมันเยอะนะใส่น้ำมันพืชลงไปแล้วก็ เรายังยังจะไม่ใส่พริกนะครับผมจะผัดนกก่อนครับ นกสับเราเนี่ยครับ ลงไปผัด ครับ ผัดเป็นนกก่อนนะครับผัดจนหอมเลย ไม่ต้องไฟแรงนะครับ นี่ครับ รวนไปเรื่อยๆนะครับเอาจนนกมันสุกไปเลยครับ ครับผมผัดเรื่อยๆจนจนหอมนะครับผมใส่ตะไคร้ ซอยยาวๆนะครับ เอาผัดไปกับนกนี่เลยครับ ครับ ได้ความหอมผัดแห้งๆครับ สูตรนี้มันกินกับข้าวเหนียวข้าวสวยข้าวสวยร้อนๆครับสุดยอด ผัดไปเรื่อยๆก่อนนะครับอย่าอย่าไฟแรงเกิน รอติดตามครับ ครับผมนี่ครับผัดจนแห้งนะครับ แห้งจนกรอบนะครับ ผมก็เอาพริก พริกที่ผมโขลกไว้นะ เมื่อกี้มันแห้งแล้วเติมน้ำมันลงไปนิดนึงแล้วกัน เพื่อความหอมครับใส่น้ำมันไปนิดนึง พริกแกง โขลกละเอียดนะครับ อุ้ยหอม ขมิ้นนะครับ ครับ ผัดน้ำมันหอมแล้วก็เอาคลุกกับเนื้อที่เราเตรียมไว้เลยครับ นะครับ ตอนผัดนี่ไฟอ่อนๆนะครับ ตอนนี้ก็ใช้ไฟปานกลางครับ ผัดได้เลยครับ อืม ไม่อยากบอกเรื่องกลิ่นนะ สุดยอดหอมครับ เดี๋ยวขอตัวผัดต่อครับ ครับผัดจนพริกพริกแกงเนี่ยเข้าเครื่องโอ้หอมครับนี่ครับผัดแบบแห้งๆอย่างนี้นะครับ กินกับข้าวสวยนะ สุดยอดครับแล้วก็ ผมจะตามด้วย พริกกับกระชายหั่นนิดหน่อย สูตรนี้จะไม่ใส่น้ำมันหอยนะครับ แล้วก็ ใบมะกรูดก็ หั่นฝอยนะครับ ครับผัดต่อเลยครับผัดแป๊บหนึ่ง อืม เป็นกับแก้มก็ยิ่งโคตรใช่เลยครับใส่แต่ซีอิ๊วขาวนะครับกินกับข้าวสวยก็ ถือว่าสุดยอดนะครับ ใส่ซีอิ๊วขาวไปนิดนึงครับไม่ต้องใส่น้ำมันหอยนะครับ ใส่น้ำปลาได้ ครับ ครับ แห้งๆสะใจครับแล้วก็ พริก เผ็ดหน่อยอ่ะ พอมันสุกมาผมก็ใส่ใบกะเพรานะครับ ผัดให้พริกมันสุกนิดนึงครับ รอติดตามต่อครับ
เรื่องเมียเรื่องเดือนละหมื่นผัวนี่เดือนละหมื่น
ครับผมเนี่ยก็ใช้วิธีครับเติมผงชูรสลงไปนิดนึง
ขาด
ครับแล้วก็
ขาดไปขึ้นยอดจำหน่ายตัวอีกเดือนหนึงก็ตก
ใบกะเพราครับ ครับ
เกือบหมื่นหนึงแล้ว
คนๆก็เป็นอันเสร็จวิธีครับสูตรนี้เพื่อนๆเรามาทำชิมดูนะครับ
ของคนอื่นก็ตก
แห้ง โอ้หอมมากเลยครับ ครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ กินกับเป็นกับแกล้มตอนเย็นๆนะ ลองไปทำดูครับ เพราะว่าวัตถุดิบมันหาง่าย นกนกกระทาครับ หรือว่าจะมีหนูหนูนาก็ได้นะครับ แล้วแต่ นะครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีครับอ่ะลองไปทำดูนะครับ โอเคนะครับ ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ ผมพามาทำ ผัดนกกระทา ผัดแห้งๆครับ เดี๋ยวรอให้ใบกะเพราสุกกว่านี้นิดนึงนะครับ โอเคนะครับ